พี่การมินมีฟังก์ชันใหม่แล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้Garmin ในไทยเราสามารถวัด ECG ได้แล้วนะ อัพยังไงไปดูกันอ่ะก่อนอื่นเราเข้ามาที่แอป Garmin Connect ก่อนเลยนะพอเราเข้ามาในแอป Garmin เสร็จแล้วใช่ปะเราเลือกอุปกรณ์ที่เราใช้เลย
อืม
นี่ ตอนนี้พี่ใช้ Fenix 8 47 มิลอยู่
โอ้ของหรู
เอออย่างหรูนี่แล้วเรามาที่ติดตั้ง ECG เลย
อ่า
เนี่ย เราก็อ่านไปเริ่มต้นการใช้งานทำตามที่เขาบอกได้เลย แต่เราต้องมาใส่นี่ด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันเนี่ยเขาสามารถใช้ได้ตั้งแต่คนอายุ 22 ปีขึ้นไปนะ เพราะเขาบอกว่าเด็กกว่านั้นอ่ะหัวใจมันยังโตไม่เต็มที่เนี่ยแล้วเขาก็จะแนะนำวิธีการใช้งานบอกฟังก์ชันต่างๆนะ เราก็อ่านไปเรื่อยๆ
อ่าภาษาไทยด้วยง่ายเลย
ภาษาไทยใช่เนี่ย มานี่ ขึ้นแล้วที่นาฬิกา เราวางแขนไว้กับโต๊ะนะ นี่ครับ แล้วก็จับที่ขอบโลหะของนาฬิกา แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วอ่ะนาฬิกามันจะบอกสรุปมาด้วยว่า ร่างกายเราปกติไหมเดี๋ยวรอดูกัน เนี่ย พอเสร็จแล้วนาฬิกามันจะสรุปข้อมูลต่างๆเลยนะ
อืม
ว่าตอนนี้เราเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทยมันจะบอกข้อมูลเป็นภาษาไทยเลยนะอันนี้
อืม
และข้อมูลพวกเนี้ยเราสามารถกลับไปดูในแอป Garmin ได้เองนะนี่มันจะขึ้นในแอป Garmin เลย
อ่า
เนี่ย มันจะสรุปบอกเลยแล้วเราสามารถอ่ะ export มาเป็นไฟล์ PDF ได้ด้วยนะ อุปกรณ์ที่รองรับตอนนี้ก็จะมีเป็น Fenix 7 Pro Apex Pro Fenix 8 Series Venu 2 Plus Venu 3 Tactix 7 Quatix 7 ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็แวะมาที่ BananaRun ได้ทุกสาขาเลยครับ หรือว่าช่องทางออนไลน์ได้เลยฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย